ร่วม วี ไอ พี โดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด เบอร์กามอต Detoxify แชมพูสูตรประจุบวก น้ำยาล้างจาน Dish Happy
ช่วงนี้นะคะคุณพอคะ
ครับ
เรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่าโดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงค่ะ
อืมซึ่งเขาว่าว่าปีชงก็คือปีจอนั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหโดนเต็มๆเลย
ถูก
ก็โชคดีไปไม่ใช่ปีจอรอด แค่
เย่
แค่เย่เย่
แต่ที่พี่รู้มานะคะไม่ใช่ปีจอปีเดียวนะคะยังมีอีกสามปีที่โดนชงเหมือนกัน
ฮะ อ้าว เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ปีจอไปเดียวแล้วฮะแล้วอีกสามปีที่เหลือนี่ปีอะไรบ้างครับพี่
มันเป็น ไม่ค่อยแน่ใจ คือพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่พี่แน่ใจคือน้องไม่ชง
อ๋อเหรอฮะ
น้องคงไม่ชงเพราะว่างานโอ้โหน้องรุ่งมาก
เพราะ อ๋อ
รุ่งข้ามปีนะคะโดยเฉพาะผลงานบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะเมื่อ
แหมก็ ฮะฮะฮะ
ปลายปีที่แล้วได้ข่าวว่าสาวๆยังกรี๊ดวีดถึงตอนนี้อยู่เลย
โอ้ยพี่ผมไม่ได้ออกเทปมานานมากแล้วไม่มีคอนไม่มีคอนเสิร์ตแล้วครับมีแต่งานพิธีกรตามอีเวนต์อะไรเงี้ย
จำไม่ได้
ไม่มีไม่มี
มีภาพให้ชมค่ะ โอ้ว้าว ต้องบอกว่าโอ้ว้าวพี่ดูจากสเต็ปแล้วนะคะ
ครับ
รุ่งแน่ๆค่ะสงสัยปีนี้พอจะต้องดวงดีมีงานเข้าได้จัดทั้งหนักจัดเต็มจัดแน่นจัดพรึบ
ฮะ ฮะ แต่ว่าแต่ว่าที่แน่นอนไม่ต้องรอเลยนี่คือความสนุกสนานจากคอนเสิร์ตซุปตา On Stage นะครับที่พร้อมแล้วที่จะเป็นความบันเทิงส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับในรูปแบบของซีดีและก็ ดี วี ดี นะครับซึ่งจะมีจำหน่ายในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ
โอ้ยน่ารักหลังวาเลนไทน์กันนะไปนั่งดูซุปตากันนะ
ใช่แล้วฮะ
นอกจากสนุกสนานกับศิลปินดาราคนโปรดยังได้ทำบุญอีกด้วยนะคะเพราะรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเรามอบให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเรียกว่าสนุกด้วย
อืม ครับ ครับ
ทำบุญด้วย
อืม เอาละฮะได้ทำบุญกันไปแล้วนะครับถึงเวลาที่จะมาเช็คดวงกันแล้วนะครับว่าชงไม่ชงถ้าชงแล้วจะแก้ยังไงดีไหมฮะ
อยากรู้
อยากรู้ครับ
ซึ่งคืนนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าปีชงคืออะไร
อืม
การแก้ปีชงทำยังไงกับสินแสผู้เชี่ยวชาญเรื่องฮวงจุ้ยและปีชงมากที่สุดท่านหนึ่งของเมืองไทยนะคะขอต้อนรับอาจารย์ธนากรตันอาวัชนาการค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับอาจารย์
สวัสดีครับซิงเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้
โอ้ขอบคุณครับเช่นกันฮะ
อ้าวอาจารย์พูดอย่างนี้ก็อ่างเปาตัวตัวใกล้สิคะ
ต้องเตรียมตัวไว้แล้ว
เอ่อต้องรอขออ่างเปากันเลย ท่องมาแต่เด็กคำนี้ท่องมาแต่เด็ก
อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าอาจารย์ธนากรเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะ
ค่ะ อาจารย์คะและอาจารย์ไปศึกษาเรื่องนี้มาจากไหนคะ
จุดที่ผมเรียนจากคุณพ่อผมครับผมก็เลยเริ่มสอนเริ่มศึกษาแล้วก็ไปเพิ่มเติมจากตำราบ้างจากผู้รอบรู้
อืม ทำไมคุณพ่อของอาจารย์ถึงมีความรู้ด้านนี้ล่ะครับ
ครับ ท่านเป็นสินแสจากประเทศจีนนะครับแล้วก็ท่านศึกษาเรื่องนี้มาเยอะมากๆ
อ๋อ
นอกจากอาจารย์นะคุณพอคะจะเชี่ยวชาญเรื่องด้านฮวงจุ้ยแล้ว
ครับ
ยังเชี่ยวชาญเรื่องด้านที่เราพูดกันเมื่อกี้คือปีชง
ครับ
อืม
มันยังไงคะอาจารย์ปีชงเนี่ย
ครับปีชงชงแปลว่าตรง ก็คือพุ่งตรงนะครับ
อืม ครับ
โดยโดยเหมือนคนเราเกิดมาภายใต้นักกษัตริย์นักกษัตริย์สิบสองนักกษัตริย์
ค่ะ
ซึ่งในสิบสองนักกษัตริย์นี้คนจีนถือว่าหลังวันที่สี่กุมภาถึงจะเป็นปีของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าตรุษ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่นับตรุษจีน
จีน ไม่ใช่นับตรุษจีนและไม่ใช่นับวันที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
สิบสี่กุมภา
เพราะสี่กุมภานี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ
ครับ
เมื่อฤดูใบไม้ผลิทุกชีวิตเจริญเติบโต
ครับ
จึงตั้งบอกว่าเริ่มตั้งแต่สี่กุมภาเพิ่งผ่านมาสองวันนี้
อาทีนี้มาเรื่องปีชงดีกว่า
อืม
เอาจะจะนะครับ
ความเชื่อเรื่องปีชงเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้
อืม
นานมากครับผมเกิดมาก็รู้เรื่องชงแล้วครับ
แล้วฮะ
ครับก็เตี่ยบอกตั้งแต่เล็กๆครับปีนี้ไม่ดีปีนี้ชง
อืม อืม
ต้องพาไปไหว้โน้นไหว้นี่ก็มีกันเยอะครับเพราะไอ้นักกษัตริย์เนี่ยมันมาอยู่บนพื้นดินแล้วมันมาจำประจำอยู่ตามสามร้อยหกสิบองศา
อืม
จุดต่างๆอ่า
ทั้งหมดจุดต่างๆทั้งหมดเพราะถ้าไม่รู้ปีชงเวลาไปดูฮวงจุ้ย
อืม
จะดูไม่ได้เลยสิบสองนักกษัตริย์มันก็อยู่ตามเข็มนาฬิกา
ครับ ครับ
ถูกไหมครับไอ้ที่ตรงกันข้ามนี่คือไม่ถูกกันหมดเขาเรียกว่าคู่ชง
อ๋ออะไรที่แบบอยู่ตรงกันข้ามกัน
อ๋อคู่ตรงแปลว่าคู่ตรงพุ่งตรงมา
คู่ คู่ตรงครับ คู่
อ๋อ
หากัน
ตรงผมเอาลูกศรวางเลยก็จะได้
อ๋อ
อันนี้มังกร
ครับ
มาลงอันนี้จอ คู่นี้เป็นคู่ที่ไม่ถูกกันเรียกว่าตรงหรือชงครับ
อ๋อ
อ๋อพุ่งตรงกันปะแต่ทำไมเขาล่ำลือกันว่าบางคนบอกว่าปีชงปีนี้มีสี่ปีแล้วคะอาจารย์
ครับเขาเรียกว่ามันจะมีชงอยู่คู่เดียวเสมอไป
ครับ
ค่ะ
แต่อีกสองปีนั้นตัวกระทบโบราณจีนเรียกว่าเฮง มันจะเบาลง
เฮง
เฮงครับ
และเฮงที่อาจารย์บอกเฮงเบาๆเฉียวๆเนี่ยคือปีอะไรบ้างคะ
เฮงเบาๆมันมีนักกษัตริย์อีกชุดหนึ่ง ผมทาบเลย อ่าเห็นไหมมันกากบาท
อ๋อ อ๋อตั้งฉากกันอย่างนี้เลย
กากะ ตั้งฉากครับ เอาปีนี้ก่อน มามาลง จอมันก็จะทบวัวกับแพะถูกไหมครับ
อืม อืม
อื มแล้วมีเรื่องอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ครับคือ เอาคนไหนแล้วครับ
เอาชงตรงก่อนชงตรงกับกระทบเบาๆ
เอาชง อันนี้ถ้าทางไทยเขาเรียกโรคเวรโรคกรรม
นี่เลยจอ
ค่ะ
สิ่งที่เกิด โรคเก่ากำเริบ จะมีปัญหาสิ่งคนก็มาให้ร้ายมีอะไรเนี่ยมากมาย
อืม
กระทบแต่ในปีนี้
อืม
เป็นปีทั้งหมดเป็นธาตุดินกระทบกันมันมีกลุ่มนะครับ
อืม
ก็คือมะโรงจอ วัวและก็แพะเนี่ยเป็นกลุ่มธาตุดินทั้งหมด
อ่า
อืม
ดินทั้งหมดก็มาดินเขาเรียกว่าเป็นคลังเก็บเงิน
อืม
จะมีเรื่องแน่นอนที่สุดหนึ่งธุรกิจการเงินจะใช้จ่ายเงินมากขึ้น
อืม
การลงทุนการซื้ออสังหาริมทรัพย์การผู้ใหญ่แบ่งแยกทรัพย์สินแล้วก็แย่งแล้วก็ตีกันวุ่นวายไปหมด
อืม
อืมอืม
มันจะเกิดเรื่องของเงินทองทองโดยเฉพาะครับ
เงินเงินทองทองว่าไงเพราะเป็นธาตุดิน
อืม เห็นอาจารย์บอกว่านอกจากมีปีชงแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีเดือนชงอีกด้วย
ถูกครับในสิบสองนักษัตริย์มันจะมีเดือนมีวันและมีเวลา
อืม ค่ะ
เดือนชงเช่น ปีนี้เป็นปี มะโรง
ค่ะ
นะครับ เดือนเราเริ่มจากเดือนแรกดีไหมครับง่ายๆแบบคนจีนเริ่มจาก
ครับ
ค่ะ
กุมภาเป็นเดือนแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดือนแรกเป็นเดือนเสือไล่ไปจนครบรอบถึงสิบสอง
ค่ะ
แล้วก็มาพูดว่าเดือนที่จะชงก็คือ เดือนตุลาเดือนตุลาก็เป็นเดือนของหมา
อืม
เดือนของจอถูกไหมครับชงเดือนตุลา
อ้าว เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดปีมะโรงไปเจอพวกปีจอเดือนตุลาหนักเข้าไปอีก
ครับ พวกนี้ตกงานด้วย
อืม
โอ้โห
ครับเดือนชงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับความรับผิดชอบเกี่ยวกับผู้จัดการเกี่ยวกับอะไรเนี่ยในเป็นอาชีพทั้งหมด
คือเป็นเรื่องของเดือนชง
ครับ
แล้วอย่างนี้วันชงล่ะคะอาจารย์
วันชงเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองทรัพย์สมบัติของตัวเองรถชนบ้างอะไรเนี่ยก็มี
แล้ววันชงมันอะไรชงอะไรล่ะฮะไอ้
อืม
ครับ
วันเนี่ย
ชงคู่นี้ทั้งหมด นะฮะก็คือคู่ชง
ยังไงครับ
วันนี่คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทั้งหมดที่ไป วันนักษัตริย์มันก็จะวนนะครับชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลมันก็จะวนไป
อ้าว อ้าวเหรอฮะ
นะฮะในในปฏิทินฤกษ์ยามของจีนก็จะบอก
ปีชงเดือนชงวันชง
วันชง
ครับ
เออมีชั่วโมงชงไหมครับ
มีครับ
นี่ผมมีครับผมพูดเล่นนะเนี่ย
มีครับมีครับ
ฮะ
ในสองยาม สองชั่วโมงเขาเรียกหนึ่งยาม นะครับ
ค่ะ
เช่นเวลาตอน ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่ง เป็นเวลาหนู แล้วก็สองชั่วยามสองชั่วยาม
อืม อืม
ไล่มาตลอด
อืม
จนครบสิบสอง
จนครบสิบสองครับ
อืม
นั้นเขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งชั่วยามต่อสองชั่วโมงมีเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางคนจะมีอุบัติเหตุหรือมีสิ่งที่ไม่ดีในเวลาที่ชงกันเพราะเวลาคือการเดินทางครับ
ครับ อ๋อ
แต่ที่ทราบนะคะอาจารย์ค่ะเขาบอกว่าปีชงในปีนี้เขาก็ต้องมีการไปแก้ปีชงกันทีนี้การแก้ปีชงคืออะไรคะอาจารย์
อืม
เดือนที่หนึ่งโรคร้ายภัยเวรโรคเวรโรคกรรมสิ่งที่อัปมงคลทั้งหลาย จงออกไป
วางเงินนะครับอีกฝั่งหนึ่งของศาลานะครับเข้ามาด้านในเลยนะครับอายุให้เขียนตาม
ประตูหูวานเสนียดจันไร
อุปสรรคต่าง
อุปสรรคต่างๆ
จงหมดไป
จงหมดไป
พรุษ ดวงชะตานี้เป็นดวงจับสตังค์นะครับ ปีนี้นะถ้าปล่อยจะมีลูกนะครับ
อ๋อ จริงเหรอสวย
วี ไอ พี